สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกันกับช่องจิระ พานัวเนาะค่ะ มื้อนี้มากินตำเกาเหลา เกาเหลากุ้ง ทะเลก็ว่าได้ ขออนุญาตซดน้ำจักคำ เพื่อเป็นเกียรติเป็นศรี ป๊าด ตำเองนี่นี่ โอ้ แซ่บหลาย ไส้กรอก ปลาหมึกพี่น้อง ปู แต่ กุ้งสด คืออยากเกาเหลากุ้งสดกุ้งดิบ ตัวใหญ่ค่ะ มานำกัน รอบคุณเจ้าของตัวฟัง แพ็คของแล้วแล้ว หว่าง 5 ทุ่มนี่ล่ะ คืออยากกินตำเกาเหลานี่ล่ะ 5 ทุ่ม อยากกินตำเกาเหลา
What?
บ่อยากสั่งเขา บ่อยากสั่งแกร็บ ย้านบ่แซ่บ ลงไปค้นในตู้เย็นพี่น้อง พ้อเบิดซุอย่าง แนวสิกิน มีเบิด คือมีเอา 5 ทุ่มแหม มะระก็มีเด้อค่ะ บ่มีลวก โอ้ บ่แม่น บ่มีแต่ดิบเด้อ ลวกก็มี บ่ทันได้แล้ว มีเบิดซุอย่างแม่นบ่ ล้างกุ้งล้างหยังลวก ล้างปลาหมึกลวก พร้อมตำว่าซั่นเถาะ ครกสากเตรียมพร้อม ทื่นบักพริกลงไปกำหนึ่ง คนเลยหาบักนาว บักนาว มะเขือเล่น มะเขือเล่นมีเด้ บักนาวบ่มี อิหยังขาดสำคัญสำคัญบ่ติ น้ำปลาแดกบ่มีแหมเอา
What?
ใจตอนนั้นคือสลายแล้ว บ่ได้กินแท้ๆ ว่ะ คิดพ้อเซเว่น เซเว่นต้องมีทุกอย่าง บิดมอไซค์ไปเซเว่นเลยจ้ะ ปากซอย จบเจือพี่ เซเว่นบ่ขายน้ำปลาแดก ขวดน้ำปลาเรียงเต็มอยู่ คิดในใจ ตำใส่น้ำปลาบ่หือ งั้นย่านมันบ่แซ่บไง ตัดสินใจ ที่ไปเบิ่งตลาดแลง แลงคือ ตลาดแลงนี่คือ 4-5 โมงแลงแม่นบ่ ตอนนี้ 5 ทุ่มจ้ะ เราหาซื้อน้ำปลาแดก ไปฮอดตลาดมันก็ปิดเบิดแล้วเนาะ มันก็ 5 ทุ่มแล้วเนาะพี่น้อง ตีโค้งกลับมา จั่งใดก็ต้องได้กิน สงสัยสิได้ตำใส่น้ำปลาแท้ๆ กลับมาตั้งใจละ ตำใส่น้ำปลาก็ตำใส่น้ำปลา ยูเทิร์นมาจ้ะ เดชะบุญ ร้านตำบักหุ่งกำลังสิเก็บ ฟ้าวจอดรถทันที ขอซื้อน้ำปลาแดกเพิ่นกับบักนาวกับมะกอก อย่างที่เห็น ก็เป็นลงแดงตายบ่ได้กิน ข้าวปุ้นก็มีเด้อ ลุ้นได้หั่น สมใจอยากกินหลายๆ ตอนใหญ่ขาดเจ้าของอีกแล้ว น้ำย่อยหยดๆ มะกอก มันหวานเนาะพี่น้อง มะกอก กอกยำนี่หวาน ฝาดๆ หวานๆ น้ำปลาแดกฉ่ำๆ แซ่บ มา มันเผ็ด บ่เบิด บ่เบิด เกาเหลาข่อย บ่สมกับอยากดึกๆ ดื่นๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในยูทูบหน่อยเด้อค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้มีกำลังเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มาชวนหิวชวนกินยามดึกคือเก่า พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะ